ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงเบรกที่1กันนะคะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับที่ปรึกษาการขายแล้วนะคะที่เขาจะมาบอกเล่า90เกี่ยวกับรุ่นรถที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเดี๋ยวขอแนะนำตัวเองนิดนึงนะครับ ชื่อหนุ่มนะครับ เป็นที่ปรึกษาด้านการขายของทางบริษัทโตโยต้าสุวรรณภูมินะครับ วันนี้เป็นครั้งแรกอาจจะดู เกรงๆนิดนึงเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เจอกับสองสาวสวยๆด้วย
ค่ะ
นะครับ เกรงมากขอบอกนะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ เป็นของรถ Yaris ATIV แล้วก็เป็น Yaris ตัว Hatchback นะครับ เป็นตัวใหม่เป็นรุ่น Play นะครับ เขาเรียกว่ารุ่น Limited Edition นะครับ ตัวนี้จะผลิตแค่
ค่ะ
1,500 คันเท่านั้นทั่วประเทศนะครับ
อืม
อืม
แล้วตัวนี้นะครับจะมี 2 เกรดรุ่นนะครับที่ทำการผลิตก็จะมีตัว
ค่ะ
1 Sport แล้วก็ Sport Premium นะครับ แล้วก็ตัว 2 รุ่นนี้นะครับจะมี 4 สีให้เลือกนะครับ1นะครับเป็นสี Platinum White Pearl หรือสีขาวมุกนะครับ แล้วก็สี New Ice Pink Metallic นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นตัว Attitude Black Mica อันนี้เป็นสีดำนะครับแล้วเป็น
ค่ะ
Grey Metallic และเป็นสีเทาดำนะครับสองตัวนี้นะครับจะผลิตด้วยกันอยู่ 2 ตัวที่อย่างที่บอกไปจะเป็นตัวสปอร์ตกับ Sport Premium นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Yaris 5 ประตูจะเป็น 2 รุ่นที่ผลิตที่มี 2 สีนะครับ เป็นสี
ค่ะ
Platinum White Pearl เป็น two-tone นะครับ เป็นหลังคาดำแล้วก็เป็นตัว Ice Pink Metallic ที่เป็นชมพูหลังคาดำเหมือนกัน
อื
อืมค่ะ
นะครับ
ม
แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมาใหม่เลยนะครับ ออกแบบใหม่นะครับ ตัวที่เป็นตัวกระจังหน้าเพิ่มเติมก็จะเป็นตัวกระจังหน้า two-tone นะครับ เป็นลายแบบสีพิเศษเป็นสีดำ metallic เขาเรียกว่าสี piano black ในที่ครับสวยงามด้วยนะครับ
ค่ะ
ล้อนะครับจะเป็นล้อขอบ 15 นะครับ ตัวนี้เป็นลายใหม่นะครับ เป็นลายที่เป็น two-tone เหมือนกันเป็น เหลือบ2สีนะครับ สีเป็นสี metallic ด้วย
อืม
แล้วก็จะเป็นสีตัว
ค่ะ
dark mulberry ด้วยนะ
อื
อื
ครับ แล้วก็
ม
ม
สัญลักษณ์ที่เป็นของรุ่นรถตัวนี้ เขาจะเขียนว่า Play นะครับ
เพ
อ๋อ
เป็นรุ่น เฉพาะรุ่นตัวนี้รุ่นพิเศษอย่างเดียวนะครับ
อืมค่ะ
จะมี 3 สัญลักษณ์ตัวนี้ที่เป็นอยู่ภายนอกของตัวรถที่เราอาจจะโดดเด่นกับตัวรถได้เลยนะครับ อาจจะเหมาะกับสาวๆสวยๆทั้งสองคนนี้
โอเค
ค่ะ
นะครับ เหมาะไหมครับ
สาวหวานใช่ไหมคะพี่หนุ่ม
แน่นอนครับ อันนี้เหมาะมากเหมาะมากที่สุดนะครับ
ได้ก็ดีค่ะ
ตัวนี้นะครับ นิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นออกแบบถ้าดูจาก ภายในนะครับเบาะนะครับ จะเป็นแบบสปอร์ตนะเป็น two-tone นะครับ ด้านหน้าและด้านหลังก็เป็น two-tone เหมือนกันนะครับ เดินได้ด้วยสี dark Mulberry นะครับอันนี้สวยงาม
ก็เป็นสีม่วงๆใช่ไหม
อืม
ถูกต้องครับอันนี้สวยงามมากอันนี้เป็นแบบสปอร์ตด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
2ที่พักแขนนะครับหุ้มหนังแบบ เดินด้ายสีด้วยเป็นที่เป็นแบบ dark mulberry ด้วยนะครับ
อืมค่ะ
ตัวพวงมาลัยเนี่ยนะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบใหม่นะครับเป็นแบบนุ่มเป็นหุ้มหนังแบบนุ่มเป็น two-tone นะครับเป็น dark mulberry ด้วยแล้วก็จะมีตัวโลโก้ คำว่า Play อยู่ตรง
นี่
สัญลักษณ์
อื
เลย
ถูกต้องครับสัญลักษณ์ตรงนี้ด้วยนะครับแล้ว
ม ค่ะ
อืม
ก็จะมาแบบมือเปิด ประตูโครเมียมปกติจะเป็นแบบ matrix ทั่วๆไป นะครับแล้วก็คอนโซลตกแต่งคอนโซลหน้านะครับคอนโซลจะเป็นแบบ
ค่ะ
คอนโซลหน้าเป็นแบบ Mount Black นะครับโทษทีครับ Dark Mulberry นะครับตรงนี้หลักๆนะครับ
ค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าภายในของเขาเนี่ยอาจจะเป็นสีธรรมดาเลย basic แต่ว่าเบาะของเขาเนี่ยจะเป็น two-tone แล้วก็ด้ายของเขาเนี่ยจะเป็นสี dark mulberry หรือว่าสีม่วงแล้วก็ข้างในเขาก็จะออกแบบเหลือบม่วงๆชมพูชมพูด้วยใช่ไหมพี่หนุ่ม
ถูกต้องครับ ถูกต้องอันนี้เพื่อความสวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นที่คอนโซลหน้านะครับแล้วก็ตัวที่เป็นช่องแอร์อันนี้คือออกแบบเป็นแบบใหม่นะครับเป็นแบบ
อืม
Dark Mulberry ที่บอกไปนะครับภายในจะ
อืม
ค่ะ
สวยงามนะครับ
อืมก็ถือว่าภายนอกก็เปลี่ยนเยอะอยู่นะอย่างเช่นล้อเนี่ยก็เป็นสีออก dark mulberry หรือว่าออกสีม่วงๆเวลาวิ่งกระทบแสงเนี่ยก็จะเป็นสีม่วงๆสวยนะพี่มิ้น
ใช่ ก็จะมีความแบบเล่นแสงวิบวับวิบวับเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนดำเหลือบม่วงนั่นเอง
ใช่ ใช่ ก็ตอนแรกนึกว่าเขาจะออกมาเป็นสีชมพูแต่ความจริงแล้วไม่ใช่เขาจะออกมาแบบเป็นมัลเบอรี่นิดนึง
มันจะออกเป็นแบบม่วงๆนิดนึงแต่ว่าสวยงามย้ำนะครับตัวจริงน่าใช้มากครับแล้วก็สวยงามมากนะครับบอกได้เลยนะครับแต่ที่จะมาดูถึงความปลอดภัยนะครับ
อมม่วง ใช่น่ารักมาก อืม
ค่ะ
ค่ะ
ความปลอดภัยของตัวรถนะครับตัวนี้นะครับสิ่งแรกเลยถ้าดูจากตัวนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นกระจกเป็นแบบ acoustic glass นะครับตัวนี้จะเป็นตัวกระจกเป็น High Solar Energy Absorption นะครับตัวนี้จะเป็นช่วยการดูดซับความร้อนประเด็นแรกนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยซับเสียงที่จากภายนอกเข้ามาห้องโดยสารก็จะเงียบ
ค่ะ อืม
อ
ขับขี่ก็จะดูรู้สึกโอืเค
อ๋อ
ม
ผ่อนคลายสบายๆนะครับตรงนี้นะครับ อันที่สองนะครับจะมีกล้อง
ค่ะ
นะครับกล้องรอบทิศทางนะครับเขาเรียกว่า Panoramic นะครับ View Monitor อันนี้ก็คือเน้นความปลอดภัยแหละนะครับแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยก็คืออย่างที่บอกฮะมีกล้องแล้วก็จะมีความปลอดภัยด้วยเวลาเราเข้าเกียร์ถอยเดินหน้าเดินท้ายนะครับจะเห็น
ค่ะ
อืม
ตรงมุมรอบรถเลยนะครับ
360องศาเลย
ถูกต้องตัวนี้จะมีมาครบหมดในกับรุ่นที่เป็นตัวพิเศษตัวเพลนี้นะครับ
อื
ค่ะ
ม
และอย่างที่3นะครับตอนนี้ปัจจุบันนี้ เมืองไทยเข้าหน้าร้อนนะครับ
ค่ะ
จะมีฝุ่นค่อนข้างจะเยอะมาก
ใช่
ฝุ่นที่เราเจอกันมาคือเป็น PM 2.5 รถรุ่นนี้นะครับบอกได้ก่อนเลยนะครับตัวนี้เขาเพิ่มเติมตัวแผ่นกรองตัว
อืม
ฝุ่น PM 2.5 เข้ามาด้วยทำให้
อืม
คนขับเนี่ยได้รับอากาศที่บริสุทธิ์
อ
ค่ะ
จะทำให้มีจิตืใจที่ดีและบริสุทธิ์ด้วยนะครับนี่สำคัญเลย
ม
อืม
นะครับ อันที่3นะครับ อันที่ 3 เลยนะครับ จะมีกล่องเก็บสัมภาระท้ายรถนะครับ ตัว ATIV เนี่ยนะครับโทษที ตัว Yaris Hatchback เนี่ยจะอยู่บนพื้นนะครับบนพื้นเป็นบล็อกเป็นเหมือนบล็อกเก็บของทั่วไปนะครับ
อ๋อ
ส่วน
อืม
ค่ะ
ถ้าเป็น Yaris นะครับ
เป็นเอที
เป็น ATIV นะครับ
ไอที่
จะเป็นบล็อกที่อยู่ด้านบนที่ติดตรงฝากระโปรงท้าย
อ๋
อ๋อเป็นช่อง
นะครับ ตอนนี้เก็บเป็นช่องเก็บของ
อ
อันนี้เก็บของสัมภาระทั่วๆไป อันนี้ อเนกประสงค์เนาะเบื้องต้นจะเป็นลักษณะแบบนั้นแทนนะครับ
ค่ะ
อืม
สวยงามมากนะครับ
ใช่ก็ที่โชว์รูมโตโยต้าของเราก็มีโชว์มาด้วยนะคันหนึ่งเห็นไหม
ใช่ใช่มีโชว์มาสวยมากนะครับ มีลูกค้าหลาย ๆ คนเขาเข้ามาดูนะครับเขาน่าจะดูสวยนะครับเบื้องต้น
นี่
แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ ตัวที่เป็น เครื่องเสียงนะครับ กับรถตัวนี้นะครับ ตัวเขาเรียกว่า Yaris ATIV ที่เป็นตัว Play Limited Edition ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
จะมีเพิ่มเติมก็จะเป็นตัวที่เป็น Play Connect Car Telematics
ค่ะ
นะครับตัวนี้ถามว่าดียังไงบ้างนะครับ
อืม
สิ่งแรกเลยนะครับ ขออธิบายนิดนึงยาวๆนิดนึงเนาะ
ได้
เบรกนี้น่า
ได้ค่ะ
ค่ะ
จะพอนะเบรกนี้พอไหม
ได้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
พอค่ะพี่หนุ่มสำหรับพี่หนุ่ม
ได้ค่ะแล้วแต่คุณพี่ได้เลยค่ะ
ได้เลยครับ สิ่งแรกเลยตัว Play Connect ตัว Car Limit ตัว Telematics ตัวนี้ดียังไงนะครับ สิ่งแรกเลยป้องกันการหายของตัวรถประเด็นแรกนะครับแจ้งเตือน
อืม
อืม
การ รถว่ารถมีความปลอดภัยรถจอดตรงไหนยังไงนี่เราสามารถดูได้ประเด็นแรกนะครับสองนะครับ
ค่ะ
ตรวจสอบนะครับความผิดปกติโทษทีผิดปกติของเครื่องยนต์
ค่ะ
นะครับ แล้วก็นำทางไปหารถคือเรียกว่า Find My Car
อ๋
อ๋
ตัวนี้ฟังก์ชันมันจะอยู่ใน
อ
อ
นี้ด้วยนะครับ
เลิศม
สำคัญเลย
เอ
าก
เป็นแอปใหม่แต่ว่าโทษนะครับ
อ
ถ้าลูกค้าซื้อรถรุ่นนี้ ย้ำลูกค้าต้องโหลดแอป
อืม
ค่ะ
พอโหลดแอปปุ๊บเนี่ยเราจะ sync ข้อมูล sync เลขเครื่องเลขถังหรืออะไรหลายอย่างนะครับ เข้าไปตัวรถนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บข้อมูลเมื่อกี้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ลูกค้าสามารถที่จะเอาไปดูได้ใช่นะครับ
ดูในแอปเลย
อืม
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะสรุปการขับขี่ย้อนหลัง ก็เหมือนถึงว่าเราไปไหนมาบ้าง หรืออยู่ที่ไหนมา เราสามารถดูย้อนหลังได้
ค่ะ อืม
ซื้อ
ในแอป
ซื้อเลยไหม
ซื้อซื้อเลย
ซื้อเลยไหมครับซื้อเลยซื้อเลยนะครับ
ซื้อเลย
ค่ะ
ที่สำคัญเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าที่ใช้รถรุ่นนี้สิ่งสำคัญเลยนะครับ
ค่ะ
ทางรถเนี่ยสมมติว่าเราจะรู้พฤติกรรมการขับขี่ของบุคคลการขับขี่ของรถคันนั้นๆด้วย
อืม
ว่าจะเป็นหนึ่งการขับขี่ที่เร็ว
อ๋อ ค่ะ
เบรกนะครับหักวงเลี้ยวกระทันหันตัวนี้เราสามารถรู้เลย ระบบมันจะรู้
อืม
นะครับ ในตัวที่เป็นตัวนี้นะครับ
อ๋อ
ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ความโดดเด่นสวยงามตัวนี้ก็จะมาแบบสปอร์ตนะครับ ตกแต่งด้วยแบบ พิเศษเลยตัว Limited Edition ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ
ค่ะ
ตกแต่งภายในก็จะเป็นแบบ two-tone นะครับ เน้น ตัว Dark Mulberry นะครับ ตัวนี้สำคัญเลยนะครับ
อืม
ประมาณนี้ความสวยงามนะครับ
อืม
ก็
ประมาณนี้
เหมาะสำหรับ เหมือนผู้หญิงนะคันเนี้ยแล้วก็เหมือนกับแบบว่าเออถ้าสมมติถ้าผู้ชายเนี่ยชอบไหมก็คือชอบเพราะว่าเขาอ่ะมีเขาเรียกว่าอะไรระบบป้องกันที่เพิ่มมากขึ้นนะสำหรับตัวรุ่นเพตัวนี้
อืม ช่วย ใช่ใช่ใช่อันนี้ค่อนข้างจะโอเคมากในการใช้งาน
ใช
อันนี้เป็นย้ำนะครับ
่
รุ่นนี้ผลิตแค่ 1,500 คันนะครับทั่ว
อืม
ค่ะ
ประเทศ ถ้าลูกค้าจองก่อนก็มีสิทธิ์ได้ก่อนที่โตโยต้าสุวรรณภูมิตรงนี้นะครับ สามารถติดต่อตามเพจตาม Facebook หรือเบอร์โทร inbox เข้ามาได้เลยนะครับ
อืม
ประมาณนี้ ส่วนเงื่อนไขการขายถามว่ามีอะไรบ้าง
อ่า
ค่ะ ยังไม่ได้ถามเลยค่ะ
อ๋อยังถามเหรออ๋อโอเค
จะบอกเลยก็ได้ค่ะ
จะบอกละอ่ะงั้นก็ถามผมก็ได้ครับงั้นถามผมก็ได้
กำลังจะแบบเอ๊ะกำลังแบบตกอยู่ในภวังค์เพราะว่า
เออ
ปกติ
รุ่นรถเนี่ยที่พี่หนุ่มเนี่ยได้เอามาเล่าให้เราฟังเนี่ยคือตัวเนี้ยเป็นตัว
ค่ะ
Limited Edition ใช่ไหมก็มีความพิเศษความปังอยู่ในตัวหลายอย่างมากเนาะ
ใช
รวมไป่ถึงอย่างที่พี่หนุ่มบอกว่าเอ๊ะตัวนี้แบบมีแอปติดตามรถใช่ไหม
ใช่ซื้อเลย
เฮ้ย ใครจะไปรู้ว่ารถราคาหลักแสนสามารถติดตามรถได้ด้วยอ่ะ
ใช่
ใช่
โดยไม่ต้องติดเครื่อง
เออ
GPS เลยนะอันเนี้ยชอบมาก
คือเราไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเลยใช่ไหมคะคุณพี่
ใช่เพราะว่า เคยดูข่าวไหมพี่มินที่เขาติดแอบติดเครื่อง GPS ไปแล้วก็ เขาก็จับได้อะแต่อันเนี้ยก็คือไม่ต้องจับไม่ได้แล้วเพราะว่ามันอยู่ในแอปแล้ว
ใช่นะครับ สามารถโหลดแอปได้นะครับ อันนี้
สมัยนี้ใครๆก็ใช้สมาร์ทโฟนเนาะก็เอ๊ะมีอะไรก็ลองเข้าไปดูหน่อยเล่นๆใช่ไหม
อืม ใช่ อืม
อือหือ
ก็ทุกอย่างก็ ยังตื่นตาตื่นใจอยู่เลยนะก็แบบ
ใช่
ก็คือต้องซื้ออะจริงๆน้องเกล
สวยทั้งรูปเบาะที่เป็น two-tone หรือว่าขอบล้อที่แบบว่าเขาจะออกมาแบบสีแบบมาบอรี่อย่างเงี้ยก็คือสวยมากเลยนะคะ
อือหือ
สีจริงแล้วก็รถจริงเนี่ยก็คือสวยมากแต่ว่าในโชว์รูมของเราอันนี้ก็จะเป็นสีขาวเนาะ
สีขาว อือหือ
นี่
แต่นี่สวยงามครับ
น้อง
ใช่แต่
นี่สวยงาม
น่ารักนะ
ภายในก็อมม่วง
ใช
มาวันแรก่อะเซลล์คือแบบกูกันเข้าไปแล้วก็แบบว่าเอาแฟลชไปส่องเนี่ย เพราะว่ามันวิบวับวิบวับเป็นสีมาบอรี่มากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่สวยงามสวยงามครับตัวจริงสวยค่รับตัวนี้สวยมาก
ใช
นะครับ
ราคาเริ่มต้นแรงไหมคะพี่หนุ่มเห็น option เยอะขนาดเนี้ย
ไม่แรงไม่แรงนะครับไม่แรงเลยนะครับราคาสบายๆนะครับ
อืม
นะครับเทียบกับตัวเก่าก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาหมื่นกว่าบาทนะครับแต่ถามว่าทุกคนสามารถจับต้องได้นะครับ
อืม
ค่ะราคา
แจ้งสิทธิพิเศษก่อนเลยนะครับสิทธิพิเศษของลูกค้านะครับ
ได้ค่ะ
ลูกค้าสนใจรถรุ่นนี้หรือรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับสิทธิพิเศษคือ1นะครับ ลูกค้ามนุษย์เงินเดือนนะครับ
อืม
อายุงานเกิน3ปีนะครับมีหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ได้เลยนะครับ2นะครับ ถ้าเป็นลูกค้าเก่าโตโยต้านะครับย้ำลูกค้าเก่าโตโยต้า
ค่ะ
ครอบครองรถเกิน3ปีก็ฟรีดาวน์ได้ด้วย
อื
นะครับ
ม
หรือถ้าสมมติลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าเก่าโตโยต้า และไม่ใช่มนุษย์เงินเดือน แต่เป็นลูกค้าแบรนด์อื่น
อืม
ครอบครองรถเกิน3ปี
ค่ะ
นะครับก็สามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยเช่นกัน
อ
อ
นะครับกับรถื
ื
ม
ม
รุ่นนี้หรือรถ
อืม
ของโตโยต้าหลายๆรุ่นนะครับที่ทำแคมเปญอยู่นะครับจะเป็นไม่ว่าจะเป็นพวก รถกระบะนะครับรีโวนะครับ Yaris Ativ แล้วก็ Yaris Hatchback นะครับแล้วก็จะเป็นตัวที่เป็น
ค่ะ
Fortuner เอง Altis Vios นี่สามารถเข้าร่วม
ค่ะ
โครงการนี้ได้หมดนะครับแคมเปญนี้ยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับถ้าสนใจยังไงก็สามารถที่จะติดต่อกับฝ่ายขายนะครับหรือโชว์รูมของโตโยต้าสุวรรณภูมิได้เลยนะครับ ประมาณนี้
ขายตัวเองไหมคะพี่หนุ่ม
ค่ะ
อะไรเอ่ย
ขายตัวเองไหมคะ
ขายตัวเองไหมขายทุกอย่างครับ
อืม
ขายทุกอย่างครับ
พี่หนุ่มตอนนี้ดูแลอยู่ที่สาขาไหนคะเผื่อคุณลูกค้าอยากจะติดตามไปหาพี่หนุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จริงๆจริงๆต้องบอกก่อนนะครับที่โตโยต้าสุวรรณภูมิมีทั้งหมด3สาขานะครับ
ค่ะ
สาขาแรกตรงนี้นะครับตรง เทพารักษ์นะครับตรงคลองส่งน้ำเนาะเขาเรียกคลองส่งน้ำเนาะโตโยต้าสำนักงานใหญ่
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
อีกที่หนึ่งตรง กิ่งแก้วนะครับ
ค่ะ
อีกที่หนึ่งตรงเพชรเกษมนะครับ
ค่ะ
หลักๆของพี่หนุ่มอยู่ที่
กิ่งแก้ว
โตโยต้าสุวรรณภูมิสาขากิ่งแก้วเป็นหลักนะครับแต่ถ้าอยากจะมาที่นี่ก็สามารถได้นะครับมาหาได้เลยหรือจะโทรมาแจ้งอยากไปดูตรงนั้นตรงนี้สามารถไปหาลูกค้าได้หมดนะครับแต่ถ้าหลักๆจะดูตัวเป็นของพี่เนี่ย ที่กิ่งแก้วเ
อยู่ที่ไหน อ๋
อ
ท่านั้น
อืนึกว่าอยู่ที่สำนักงานใหญ่
ม
อ๋อไม่ที่สำนักงานเนี่ยอาจจะไม่ใช่ครับไม่ใช่ตัวตนครับ
เป็นหลัก
<laughs> ประมาณนี้นะครับหลักๆนะครับ
<laughs>
ค่ะ
อือฮึ
ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังสนใจในรุ่นรถ Yaris แล้วก็ ATIV ตัว Play ตัว Limited Edition ตัวนี้นะคะก็สามารถสอบถาม Inbox มาได้นะคะหรือจะสอบถามพี่หนุ่มโดยตรงก็ได้ใช่ไหม
ได้
ใช่
คะ
ครับนะครับจะขออนุญาตฝากเบอร์ไว้ได้ไหมครับ
เอาได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ
0817553328ติดต่อคุณหนุ่มได้เลย24ชั่วโมงนะครับเซเว่น น้อยกว่าผม confirm
อันนี้ถ้าสมมติว่าเอ๊ะแบบว่า มีแบบว่าเรื่องให้ช่วยแบบว่าเกี่ยวกับว่าเอ๊ะแบบมีปัญหาเกี่ยวกับอยากเราอยากออกรถแต่ว่าอยากปรึกษาเบื้องต้นอย่างนี้เฉยๆก่อนได้ไหมพี่หนุ่ม
ได้ครับยินดีครับยินดีให้คำปรึกษานะครับลูกค้าเอ๊ะไม่มั่นใจว่าตัวเองติดเครดิตหรือเปล่าเอ๊ะแบบนี้จะซื้อได้ไหมเอกสารแบบนี้ซื้อได้ไหมสามารถโทรหาผมได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับผมสามารถให้คำปรึกษาได้นะครับไม่ซื้อแล้วก็ผมไม่ว่านะครับแต่คิดถึงรถคิดถึงโตโยต้าสุวรรณภูมิกับหนุ่มโตโยต้าสุวรรณภูมิเท่านั้นครับ
อือหือมง
ปังมาก
มงมอบมงให้เลย อืม
ค่ะ
<laughs> ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ใครสนใจตัวนี้อยู่นะคะก็อย่างที่พี่หนุ่มบอกมีแค่ 1,500 คันเท่านั้นเนาะพี่หนุ่ม
ครับผมใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะ
ค่ะก็
อือฮึ
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเนาะยังไม่ทันแคมเปญช่วงต้นที่เราได้บอกไปแต่สนใจรุ่นรถต่างๆที่เราแนะนำนะคะก็ตอนนี้นะคะเรามีแคมเปญมนุษย์เงินเดือนสู้โควิดนะคะใช้เงินออกรถเพียง 20,000 บาทเท่านั้นเองนะคะช่วยผ่อนฟรีอีก1ปีนะคะฟรีชุดแต่งนะคะแถมฟรีค่าบำรุงรักษา 10,000 ถึง 100,000 กิโลอีกต่างหากเนาะน้องเยลมีรุ่นรถอะไรบ้างคะน้องเยล
ใช่
มีรุ่นรถ A-Type นะคะ Yaris อันนี้เป็นตัว Entry แล้วก็ Sport นะคะ แล้วก็ Revo ตัว Entry นะคะ เป็น Smart Cab แล้วก็ Double Cab นั่นเองค่ะอันนี้เป็นสีขาวเท่านั้นนะคะสำหรับ
ไปก่อน
Revo นะคะ
ค่ะน้องเยลเดี๋ยวเราแจกของดีกว่าเพราะว่าพี่หนุ่มเนี่ยมา หาเราทั้งทีพี่หนุ่มนางก็พกของติดตัวมาให้เราด้วยนะคะ
พกของเอ๊ะคืออะไรครับพกของเร็วกันก่อนแล้วกัน
น้องเยลเอามาโชว์เลยค่ะ
นี
โอเค นี่เลยครับ
่
นี่ค่ะอย่างที่บอกยาริสเอชีฟนะคะ
สวยงามนะครับ
จะแจกอะไรไปไม่ได้นะคะ นอกจากเสื้อ
เสื้อกันหนาว
แจ็คเก็ตนั่นเอง พี่หนุ่มโชว์สูงๆเลยค่ะบังหน้าพี่หนุ่มเลยค่ะ
ช่วงนี้ลมหนาวก็มาแล้วนะจริง
ค่ะ วันนี้เราแจกง่ายๆดีกว่าเนอะเพราะว่าพี่หนุ่มเขาเป็นคนง่ายๆคำถามเราก็ต้องง่ายๆใช่ไหมคะน้อง
สบาย
ๆได้ค่
เยล
สบายครับ
ะ
คำถามวันนี้นะคะ แคมเปญมนุษย์เงินเดือนสู้โควิดนะคะ ใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะคะ พิมพ์คำตอบที่ถูกต้องแล้วก็สแลชด้วยชื่อเล่นนะคะ
อืม
ตอบกันเข้ามาเลยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเรานะคะ แล้วก็ลุ้นรับเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้ไปเลย
น
ได้เลยครับ
ง่ายๆ
ี่
ได้เลยครับ
เราใบ้ไปหลายรอบมากน้องเยล
ใช่ค่ะ
พูดหลายเบรกแล้วนะคะ โอเค
นี่
เก็บก่อน
สวยงามสวยงามนะครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ วันนี้เราขอขอบคุณพี่หนุ่มมากๆเลยนะคะ
ได้เลยครับขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ะ
ค่ะ